ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่บุคลากรของหนังสือพิมพ์มติชนนะครับที่ให้ความเคารพสักการะบูชาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเนี่ยดลบันดาลให้หนังสือพิมพ์มติชนนะครับทำงานเพื่อประโยชน์แก่สังคมนะครับเพื่อประเทศชาติและประชาชนตลอดไปและในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีความมั่นใจว่าตลอดระยะเวลานะครับที่หนังสือพิมพ์มติชนนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่มาได้ให้ความจริงกับประชาชนและให้บริการประชาชนนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบข้อเท็จจริงและในขณะเดียวกันเป็นหนังสือพิมพ์ที่สามารถสื่อสารให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงไปตรงมาให้กับประชาชนชาวชาวไทยด้วยเอ่อชาวไทยด้วยนะครับก็ขอให้หนังสือพิมพ์มติชนนะครับเป็นหนังสือพิมพ์ที่ให้บริการประชาชนอย่างตรงไปตรงมาและเที่ยงธรรมนะครับตามเจตนารมณ์ของหนังสือพิมพ์ที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับว่าหนังสือพิมพ์มติชนนะครับเป็นหนังสือพิมพ์ที่ก่อตั้งมานานนะครับ ข่าวสารต่างๆนะครับที่มติชนนะครับให้กับประชาชนนะครับได้ทั้งความรู้และในขณะเดียวกันนะครับก็เป็นความจริงนะครับที่สื่อสารให้ประชาชนได้ทราบว่า ข้อเท็จจริงในปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วในขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์มติชนนะครับก็จะเป็น กระจกบานหนึ่งนะครับที่ให้ผู้ปฏิบัติและหน้าที่เนี่ยได้ทราบว่าความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องนะครับเจ้าที่ที่ได้อ่านข้อมูลก็แล้วแต่เนี่ยจะปฏิบัติตรงยังไงนะครับเพื่อให้การบริการประชาชนนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับจะต้องมีการปรับปรุงตัวเองนะครับเพื่อให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างเที่ยงตรงถูกต้องนะครับและในขณะเดียวกันวัตถุประสงค์คือต้องการให้ประชาชนคนกรุงเทพหรือว่าคนไทยทั้งประเทศนี่นะครับมีความสุขนะครับ